อ่าครับ มาบังครับพี่น้อง บ่าววีสิมาเอาตัวนี้ครับ สิให้ผมบ่ครับคือห่วงเด้อเนาะตัวนี้ ได้ออกไป นั่นครับ โอ้จิกมือครับ นั่นนั่น อาหารเรียบร้อยแล้วกำลังกินครับ สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาให้อาหารไก่แล้วก็ เก็บไข่ไก่ครับผม นั่นเลยครับ มาออกมา นี่ครับ อาหารยังมีอยู่ครับ อาหาร ยังมีครับ ไก่ บ่มีน้ำครับพี่น้อง น้ำหมดครับ เดี๋ยวบ่าววีเอาน้ำให้ไก่ก่อนครับผม อ้าวครับผมตอนนี้ก็บ่าววีก็ให้อะให้ น้ำไก่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ให้อาหารไก่เรียบร้อยแล้วครับ ไก่ก็มีอาหารครับ ครับพี่น้องวันนี้มาเก็บไข่ครับผม โอ้กระจายเลยครับพี่น้อง ไข่ไก่นี่ มาครับ นะครับ ครับพี่น้อง ไก่ตัวนี้คือหวงครับพี่น้องนี่ ที่แรกเตะผมได้เมื่อกี้นี่นั่นนั่นนะครับนะ หวงครับหวงไข่หวงไข่นั่น เสียจังไดล่ะครับบัดนี้ คือหวงไข่จ้ะ นั่นครับนั่นนั่น มันกบไข่ไว้ครับพี่น้อง เก็บหมองเอิญก่อนครับ เบิ่งดูครับว่ามื้อนี้สิได้จัก ไข่ครับจะได้จักฟองครับ เอาครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งเก็บครับ เก็บตัวที่มันบ่อยู่ครับนะตัวนี้ก็อยู่อีก เอาครับพี่น้อง เอาห่างที่มัน บ่อนะก่อนนะครับเนาะ หน่วยใหญ่ขึ้นครับไข่ครับ เปลือกหนาขึ้นครับผม ครับน้อง ขอไข่หน่อย ครับขอไข่ตัวนี้ครับ ดูลายซ้ำใด ออกมาก่อน เดี๋ยวพ่อเอาไข่ก่อน <laughs> บ่ยอมเลยครับพี่น้อง เอาไปยัง จกเอาก็ได้ นะครับพี่น้อง ไข่หลายอยู่นะครับ ไหนเอ่ย บาวีบ่ได้เก็บสองมือครับพี่น้องสองมือเพราะว่าบาวีลงกรุงเทพครับ ก็เพิ่งมาเก็บครับ ก็ได้หลายหน่วยอยู่ครับผม ไก่ยี่สิบตัวครับพี่น้อง ไก่ยี่สิบตัว ดู หมดย่างเอ่ย นะครับพี่น้อง นะครับ มันอยากห่วงนะครับ อ่าครับ มาบังครับพี่น้อง บาบี้สิมาเอาตัวนี้ครับ สิให้ผมบ่ครับคือห่วงเด้อเนาะตัวนี้ ได้ออกไป นั่นครับ โอ้จิกมือครับ นั่นนั่น <laughs> ใกล้จิกมือครับพี่น้องห่วงไข่ ไม่ได้มันสิได้ อ่า ขอหน่อยขอหน่อยขอไข่หน่อย ขอไข่หน่อย นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ห่วงครับพี่น้อง ห่วง คือจังเขาสิฟักเองนะครับผม แต่ว่าฟักกับลูกบ่อนะครับผม เพราะว่า มันบ่มีเชื้อตัวผู้ครับ ไก่ไข่ถ้าบ่มีเชื้อตัวผู้นี่ มันก็บ่ออกไข่ครับอันนี้ก็ ฟังเขาใน YouTube ครับ ที่เขาเว้ามาครับผม ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจังซั่นครับ อ้าว มางออยู่ในบ้านนี้ ออกก่อนออกก่อน โอ้มันก็มาซอยกันป้องกันครับพี่น้อง มาซอยกันป้องกัน ป้องกันไข่ โอ้ตัวนี้บ่ยอมให้ครับพี่น้อง นี่ครับบ่ยอมออกเลยครับผม ยังครับบาวีก็คุ้มมาอยู่นี่แหละครับผม บ่ยอมให้ครับพี่น้องไหนหมดยังเอ่ย อืม หมดยังเอ่ยเดี๋ยวเนาะ ไข่เหลือจักหน่อยนี่ อ่ะหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สองมือครับ ไก่ยี่สิบตัวครับพี่น้องบ่าววีบ่ได้เก็บมาสองมือครับ โดยที่บ่ได้เก็บก็คือว่าบ่าววีลงกรุงเทพครับผม ก็เพิ่งขึ้นมาครับ ก็ได้หลายหน่วยอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววีสิปล่อยไก่นะครับผม ปล่อยให้มันเล่นอยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปล่อยให้เขาอยู่แบบ ข้างนอก หากินของเขาเองครับผม ผมเอาแต่ข่ายเขียวนะครับกันไว้ครับ แต่ที่จริงถ้ามันจะออกอะกันบ่อยู่หรอกครับผม แต่แต่มันก็บ่ออกครับพี่น้อง นี่ครับผม เมื่อนี้ก็ได้หลายหน่วยครับไข่ไก่ก็ได้ เต็มอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม โอเคครับพี่น้องครับบ่าววีขอจบคลิปเพียงนะครับผม เมื่อนี้กับบ่าววีกับพามาเก็บไข่ไก่นะครับผม ก็ได้หลายพอสมควรครับผม บ่าววีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ฝากกดติดตามให้บ่าววีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าววีทำคลิปต่อๆไปครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม